สบายดีสวัสดีทุกคน
แย่แล้วได้เลย
เมื่อนี้ก็พบกับเฮาคือเก่าเนาะบ่เล่าแหย่ไข่มดแดง สิไปใส่ต้มปลาแหละต่อ EP 2เนาะพี่น้อง สิไปต้มปลาฮะ มียังตาก
พอแล้วเป็นยังไงเลย
รถ เออพอแล้ว รถไทย พอแล้วไปจัก
อันนี้มาเบิ่งที่
มาเบิ่งดูไข่ปลาบ่
ฮะ
ปลาพอแล้วพอแล้วเอาไปฝึกเลย
พอบ่
สิดออกมีแต่แบบ ไข่ปลายให้เด้ พอดีแหละต้มยำกินไข่ปลายน้ำยำแม่มันแซ่บ
โอ้ใส่หลายโพด
บัวลายดอกใส่รถ
ป้าผม
ปลา 10ปลายโต บัวลายเด้อเฮ้ยไปใส่รถไป
โชคมาว่ากันเด้อ
บ่ว่าดอก ห้างมันจะว่าสิห้างเนาะ
บ่ห้างเนาะมีลายอยู่
ห้างมันใหญ่นะ
มีลายอยู่
ปู ตกทำไม
โอ้มีใบกินน้ำเลย
เป็นยังดอกน้อยหนึ่ง ใบทินเจียว แม่เรากำลังคั่วปลาอยู่ มองเห็ดอยู่เห็ดกินอยู่เทียงนาเขา มีรุ่นมีรุ่นว่าจะได้ดำนาต่อบ่ ฝนตกจาก
ใช้หม้อนี่นะ
ก็นี่แหล้วหมอจะพอไปชังกันดิ
เริ่มหม้อต้มเลยครับ
ก็หมอต้มปลาแล้วนี่ต้มน้ำให้มันเดือดก่อน เนี่ย หม้อก็ได้ หลายปีแล้ว เป็นอะไรเจ็บบ่หมดแดงครบ หมดแดงก็บ่ได้ยากนี่ในต้นนี่ บ่อึดทางมัน นี่แต่ปลามันยังน้อยค่ะแม่นอีกโอ้เขียวเข่าแล้วนี่ยันใหญ่เติบอยู่ปลา อันนี้ยังน้อยอยู่นี่นะ จะนำมันใหญ่เนี่ยก็ เผากิน แซ่บคัก ผดแล้วเอามาลงเลย ใส่ปลาลงไปแล้ว บ่มีไข่บ่แบบมันนี่ มันนี่บ่มีไข่ปลานิลมีแต่ขี้แล้ววะ
มันใส่ขี
ต้มสดน้ำ แซ่บอยู่ ตอนนี้ก็ลมมาอย่างแรง มันยังปิวอึกกระทึก อุ้ยลมขนาดเลย
มานั่งนี่ดีกว่า
มาดีพี่น้องมาเด้อ
สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมมากินข้าวเที่ยงกันเด้อ
กินกัน
กินข้าวเที่ยงเนาะมื้อนี้อยู่คนละแจเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้แบบว่า นำกันมาพี่น้อง
บรรยากาศดีได้มื้อนี้ค่ะ
กินข้าวนำกันแม่นพ้นกำลังแบบว่า
ตักไปนี่
อากาศ
บ่ฮู้กำลังสิตกหรือบ่แต่ว่าลมมาแห้งๆ
ตักไปนี่
ทางนั้นเป็นยายกินข้าวหุงกับปิ้งปลาหันหลังใส่หม้อ
สบายดี เข้ากันเด้อ
สาวแพทย์เอิ้นกินข้าวมื้อนี้สงสัยพี่น้องสิถึกเลข <laughs> บ่าวพรบ่อยู่เนาะบ่าวพร ไปทางนอกจักหน่อยเพิ่นก็มากินน้ำลังหมู่
ทุกคนทำเหมือนเรา เกิดงาน คือไม่ครับ
เนาะ คุณแม่สาว
<laughs> หัวควันขึ้นแล้วบัดนี้ หัวควันนางแพ้วน้อยคือแม่เฒ่าว่าซั่น ร้านแม่เฒ่าเว้ยมันคือแม่เฒ่าเนาะได้
เออมันแก่เสีย
หัว
คือใช่เห็นไหม
ลูกหลานเล่นหลอด จักหน่อยขอยจะสิกินเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นกินก่อน สะแพนใส่สินแล้วมานี่ ใส่สินแต้มพุ่นนะบ่ธรรมดา โอ้ยตกเถอะแม่ คำตกในข้าวดำแห้งนี่สิมีแห้งและข้าวดำผงนะ เป็นได้บ่ลาว
อืม
ไข่อยู่บ่ต้มปลาน้อย
อืม
ดีก็ไม่ดีดปากแม่
ใหญ่ไว้เนาะ
ใหญ่เติบอยู่เนาะตอนมาเน็ตๆอะไรได้ เรียก
ทำบนเนี่ย
บ้า
บ่ซ้ำ
ไม่ได้ซ้ำนี่ซ้ำตอกไง
น้อยกว่าหันนี้
น้อยๆหนึ่ง
เอากินน้ำดีกว่า
กินน้ำแล้ว
เดือนของเราใหญ่อยู่เนาะ
แม่น มาพี่น้องกินข้าวนำกันบ้าเนี่ย หลังจากที่เรากินข้าวเที่ยงแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเรากะ ไปโลกก้าต่อแต่บ่ถ่ายพี่น้องลูกตอนโลกก้าตอนนี้เราก็สิเมื่อบ้านแล้วเพราะว่า ฝนก็ ตกอยู่ มาหย่อมมาหย่ำ ตกบ่แห้ง ตกหน่อยๆ แต่ก็ลกต่อพอขี้ดินสุ่มน้อยเดียวหนึงดอก สิดำว่าสิหยุดแล้วแหละแต่ก็สิดำไปมื้อละนิดหน่อย เพื่อสิอัน นั้น เผื่อมันตกมื้ออื่นมื้อฮื้อไปนะ อันนี้เป็นที่นาเขาเจ้าเด้อบ่แม่นที่นาเขา ที่นาเขาเขาบ่อยากจะเฮ็ดหยังเนาะ เอาไว้เลี้ยงงัว สาวแพนบ่พรสาวจ้อยเพิ่นเมื่อบ้านก่อนเลยเนาะ
นะ
อันนี้ก็สิเป็นทางลัดเมื่อค่ะเนาะพี่น้องเพราะว่าทางเฮาเมื่อประจำนะมันสิแบบว่า น้ำมันเลิก
มีคนหลายค่ะ
มันเป็นหนองน้ำเลิกมันท่วมรถ
เห็ดละโงกมีหลายแล้วแหละ
กะ แต่ก่อนก็มีหลายดอกเห็ดละโงกปีนี้พ้นบ่ดีมันก็เลยบ่มี ดอนเห็ดละโงกแหละอันนี้พี่น้อง เบิ่งแหน่ใบตองกุ้งมีแต่ใบใหญ่ๆ
หากินยากเลยช่วง ฝนบ่ตกปานใด
มื้อนี้สิพาเบิ่งป่า ธรรมชาติ ป่าก็สิมืดๆแหน่ คำมาผู้เดียวนี่ก็สิเป็นตาย้านทางนี้มันสิเวิ้งได้ มันสิลงห้วยเนาะอันนี้บ่แม่นห้วยยางเด้อห้วยนาข้อย ห้วยหาหน่อไม้ ยับเยินเลยทาง ค่ำแล้วเด้นี่เนาะ สีมืดๆ มีแต่ต้นยางดอกแถวนี้ ก็จะลกหญ้าบ่ ข้าวของเจ้าแถวนี้กำลังเริ่มงาม ปีนี้น้ำหัวยางยังบ่ทันได้มากเต็มถังจักเถื่อเลย
ฝนตกมาจับหมดแดด
เพราะว่าฝนตกมันหลอมมาแหลกปอกแปก ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้อง มาฮอดเฮือนกับ ค่ำเติบอยู่ เป็ดไก่ก็วนอยู่ เริ่มลายแล้วเป็ดไก่ก็เบิ่งแหน่ เต็มอยู่ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ว่างซับหญ้ายากเลยหกในเดินเฮือน รอกินอยู่รอสะเพนเอาลงเกลือมัน ไก่น้อยเกิดมาเรื่อยๆเลยสำได้สำหนึ่งกับบ้าลูกแล้วไข่ไข่ไข่ เป็ดในคำเบาะสู่โตนี่สามแม่นี่ก็เลือเพื่อเป็ด แต่ว่ามันบ่เบาะ เวลาฝนตก บ่แห้งมันเห็ดมันขวัดโกนลงไป ทางหลุมพู้นมันก็สิแบบว่า น้ำท่วมไข่มันสิหนี ตอนนี้มาฮอดบ้านแล้วสะแพนมันก็เกลือเป็ดก็เกลือเป็ดเนาะนี่เป็ดน้อยออกใหม่นี่9โต เอาซื้อหัวอาหารให้เพิ่นกินพร้อมกับข้าว บ่ได้ซื้อข้าวปลายว่าสิซื้อข้าวปลายมาให้มันได้ก็
ดำนาอยู่
ลืม เข้ามาก็เกลือเป็ดเกลือไก่สิแหละมันก็ค่ำ
โอ้ดำนาปง
ขี้เป็ดแต่รับอัน
<laughs>
มิ้นเป็ดมิ้นนาอะไรบ่เป็นขี้เพิ่นว่าอันนี้เห็นอันเนี้ย
ใช่ โอ้ เจ้าแพทย์น่ะแม่นขี่เป็ดตะดับนี่เจ้าแพทย์ว่า <laughs> ด่าเป็ดแล้วบัดนี้ เป็ดก็ได้ เบิ่งคนกินยังมีความสุขกันเลย โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เขาก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเขาเนาะพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
<laughs> ตั้งแต่อยู่นาจนฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย